05 ฟรีสไตล์ 50 เมตรชาย รอบชิงชนะเลิศ สถิติกีฬาเยาวชนแห่งชาติทำไว้โดย กิตภาพศรีเจริญบุญสังกัดกรุงเทพมหานคร ด้วยเวลา 24.35 วินาที รอบชิงชนะเลิศ ลูกที่ 1 วงศกรทองลิ่ม จังหวัดภูเก็ต ลูกที่ 2 นายพล อาสนาทิพย์ จังหวัดอุบลราชธานี ลูกที่ 3 กสิพัฒน์ช่อกฐิน จังหวัดนนทบุรี ลูกที่ 4 ประพังกร อิงขนนท์ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ลูกที่ 5 ณภัทร เวชศาสตร์ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ลูกที่ 6 ธนภูมิ เครือคำขาว จังหวัดลำปาง ลูกที่ 7 ณภัทร ศิราทอง จังหวัดนครราชสีมา และลูกที่ 8 ภานุวัฒน์ นฤบาล จังหวัดสงขลา
หัวมาก